จิงชิงมาถึงก่อนเธออย่างลับๆไม่กี่วัน และได้ติดต่อกับลูกศิษย์ของเขา ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดคิงคากุจิแล้ว พระอุปชาวัดคิงคากุจินามว่าคงอิน พระภิกษุอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี ผู้บรรลุธรรม แม้จะอยู่ในช่วงบั้นปลายชีวิต แต่การแสวงหาพระพุทธศาสนาของท่านก็ได้ไม่ลดน้อยลงเลย ครั้งหนึ่ง ลูกศิษย์ของท่านเคยให้วิดีโอบรรยายของอาจารย์จิงชิงดู และคงอินก็รู้สึกตกตะลึงอย่างยิ่ง กับความเข้าใจอันลึกซึ้งในพระพุทธศาสนาของท่านอาจารย์จิงชิง คงอินเชื่อว่า หลังจากที่บวชเป็นพระภิกษุเป็นเวลา หนึ่งร้อยสิบ ปี ความเข้าใจในพระพุทธศาสนาของเขายังคงต่ำกว่าจิงชิง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจอย่างแน่วแน่ที่จะรับจิงชิงเป็นอาจารย์ของเขาและให้จิงชิงเป็นผู้ชี้นำ สุดท้าย เมื่อปีที่แล้ว คงอินได้ไปที่ภูเขาภูเถาด้วยตัวเอง โดยตั้งใจไว้ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนทางพุทธศาสนาระหว่างพระสงฆ์ชาวจีนและชาวญี่ปุ่น แต่ในความเป็นจริงแล้ว เขาใช้โอกาสนี้ในการพบกับจิงชิง และขอเป็นศิษย์ของเขาเป็นส่วนตัว เดิมทีจิงชิงไม่เต็มใจที่จะยอมรับ แต่คงอินกลับหลงไหลในคำสอนทางพุทธศาสนาที่เขาวิเคราะห์อย่างมาก ไม่เพียงแต่เขาคุกเข่าอ้อนวอนต่อหน้าจิงชิงเท่านั้น เขายังขอร้องจิงชิงอย่างเคร่งขรึม ให้มาเป็นศิษย์ของเขาต่อหน้าสื่อทั้งจากจีนและญี่ปุ่นอีกด้วย คงอินทำเช่นนี้ไม่ใช่เพื่อลักพาตัวทางศีลธรรม เดิมทีเขาเป็นผู้นำในชุมชนชาวพุทธญี่ปุ่น หากเขากลายเป็นศิษย์ของจิงชิงในวัยเยาว์ต่อหน้าสาธารณชนจริงๆ ก็เท่ากับการย่ำยีสถานะของชุมชนชาวพุทธญี่ปุ่นทั้งหมด อย่างไรก็ตาม เขายังคงไม่สนใจ เพราะเขาเชื่อมั่นในสุภาษิตจีนที่ว่า หากได้ยินความจริงในตอนเช้า คุณอาจต้องตายในตอนเย็น เขาหวังว่าในช่วงปีสุดท้ายของชีวิตเขาจะมีโอกาสได้เข้าใจคำสอนของพระพุทธศาสนาที่ลึกซึ้งที่สุดที่มีอยู่ในปัจจุบัน ท้ายที่สุดแล้ว คัมภีร์พระพุทธศาสนาที่จารึกไว้หลายพันปีก่อนนั้น ไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนจะเข้าใจได้ ยิ่งศึกษาลึกซึ้งมากเท่าไหร่ ความเข้าใจก็ยิ่งลึกซึ้งมากขึ้นเท่านั้น คำสอนของพระพุทธศาสนาก็เปรียบเสมือนการปฏิบัติธรรม แม้คุณจะลึกซึ้งกว่าผู้อื่นเพียงหนึ่งระดับ แต่ก็ยังมีความแตกต่างกันอย่างมาก จิงชิง กลัวว่าขงหญิงจะทำเช่นนี้จริงๆ และส่งเสียงดังจนดึงดูดความสนใจที่ไม่น่าจำเป็น ดังนั้นเขาจึงยอมทำข้อตกลงส่วนตัวอย่างไม่เต็มใจที่จะรับขงหยินเป็นศิษย์นิรนาม และสอนพระพุทธศาสนาให้เขา แต่เขาไม่ได้รับอนุญาตให้เปิดเผยความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์กับศิษย์ให้ใครทราบ คงอินศึกษาพระพุทธศาสนามา หนึ่งร้อยสิบ ปี และมีความศรัทธาในธรรมะอย่างแรงกล้า เมื่อจิงชิงตกลงสอนธรรมะให้เขา เขาก็พร้อมจะปฏิบัติตามข้อกำหนดอื่นๆทั้งหมด ดังนั้นจึงไม่มีใครในโลกภายนอก รู้ว่าบุคคลทั้งสอง ซึ่งมีอายุห่างกันหลายสิบปี มีความสัมพันธ์แบบอาจารย์ศิษย์ไม่กี่วันก่อน เมื่อทราบว่าจิงชิงต้องการมาปฏิบัติธรรมที่วัดคินคากุจิเป็นระยะเวลาหนึ่ง เขาก็รีบจัดการสร้างวัดคินคากุจิขึ้นใหม่ทันที และยกลานที่เป็นความลับที่สุดให้จิงชิงดูแล ไม่เพียงแต่ไม่ไปเยี่ยมเยียน แต่ยังห้ามไม่ให้บุคคลอื่นในวัดเข้าใกล้โดยเด็ดขาดอีกด้วย อันเชิงซีและน้องสาวซุน พร้อมกลุ่มของพวกเขาพักที่นี่ชั่วคราว ขณะนั้นจิงชิงกำลังถ่ายทอดคำสอนทางพุทธศาสนากับคงอินในห้องปฏิบัติธรรม อันเชิงซีอยู่คนเดียวในลานบ้าน จ้องมองต้นสนโบราณที่เพิ่งแตกหน่ออย่างเคลิบเคลิ้มซิสเตอร์ซันเดินข้ามทางเดินในลานบ้าน แล้วรีบเดินเข้ามาหาเธอ เธอกระซิบอย่างสุภาพว่า คุณผู้หญิง สีไห่ออกเดินทางแล้ว และคาดว่าจะถึงโอซาก้าในอีก แปด ชั่วโมง ดิฉันได้นัดคนมารับเขา และพาเขากลับเกียวโตโดยเร็วที่สุดแล้ว อันเชิงซีพยักหน้าและถามเธอว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่นั่น เฉินเอ๋อซิสเตอร์ซันกล่าวว่าเราได้จัดเตรียมคนจำนวนหนึ่งเพื่อไปสืบสวนในประเทศจีนแล้ว และครอบครัวอิโตะยังได้ส่งนินจาจำนวนหนึ่งไปช่วยเหลือ อันเชิงซีพูดอย่างใจเย็นว่า ไม่เป็นไร ปล่อยให้พวกเขาสืบสวนไปเถอะ ไม่ว่าจะสืบสวนยังไง เบาะแสต่างๆ ก็จะถูกตัดขาดในจุดสำคัญหลายจุด เมื่อมีเบรกเกอร์จำนวนมากขนาดนี้ เป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะล้มเหลวทั้งหมดซิสเตอร์ซันกล่าวเสริมว่า แต่ฉันเพิ่งได้ยินมาว่า ผู้ตรวจการหลี่ได้เดินทางไปเมลเบิร์นจากฮูสตันแล้ว อันเชิงซีขมวดคิ้วเล็กน้อย แล้วพูดออกมาว่า ผู้ตรวจการหลี่ หลี่ยาหลิน ใช่ พี่สาวสุนพยักหน้า คุณชายช่วยชีวิตเขาข้าคิดว่าถึงเวลาที่เขาต้องตอบแทนความกรุณาของเขาแล้ว อันเชิงซีเม้มริมฝีปากครู่หนึ่ง แล้วพูดอย่างเคร่งขรึมว่ายาหลินเป็นปัญหาสำหรับเรา หากมีเวลาเพียงพอ คดีใด ๆ ก็สามารถคลี่คลายได้ การสืบสวนไม่น่าจะเป็นเรื่องยาก ด้วยความสามารถของเขา หนึ่ง หรือ สอง ปีก็เพียงพอแล้วซิสเตอร์ซันกล่าวด้วยความกังวล หนึ่ง หรือ สอง ปี มันสั้นเกินไป โอกาสที่คุณชายจะแซงหน้าสมาคมโปชิง ใน หนึ่ง หรือ สอง ปีนั้น ริบหรี่มาก อันเชิงซียิ้ม และกล่าวว่า ไม่เป็นไร ยาหลินเป็นคนฉลาด ถ้าเขามีเบาะแสเกี่ยวกับสถานการณ์ของเราจริง ๆ ฉันจะไปพบเขา เขาต้องแสดงตัวให้ฉันเห็นแน่นอน ทันใดนั้น สีหน้าของนางก็แข็งค้างไป นางกล่าวอย่างเคร่งขรึมว่า ไม่ว่าอย่างไร สิ่งสำคัญที่สุดคืออย่าถ่วงเวลาการพัฒนาของเฉินเอ๋อ เวลาของหวูเฟยหยานใกล้หมดแล้ว เธอจะยิ่งบ้าคลั่งและวิตกกังวลมากขึ้นเรื่อยๆ เฉินเอ๋อต้องเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ ไม่เช่นนั้น หากหวูเฟยหยานทุ่มสุดตัวทั้งตระกูล และเย่จะตกเป็นเป้าหมายของนาง